โอ้ยอียามส้นตีน กุญแจเสือกไม่เก็บไว้ที่ตัวมึงทำงานยังไงเนี่ย แล้วคือประตูรั้วนี่คือหาอะไรมาปีนไม่ได้เหรอวะ เออ จริงๆหาอะไรมาปีนก็ได้นะ เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วกูก็เดินวนมาตั้งนานอีดอก กูก็เดินอ้อมไปสารวนอีห่า สรุปประตูรั้วแม่งเปิดได้ กูเพิ่งรู้ <laughs> แล้วกูต้องขึ้นไปถึงชั้นไหนเนี่ย อีดอกคือมันสูงมากเลยนะ คือจริงๆป้าคือเราก้ามขาขึ้นได้เนี่ยเพราะบันไดโรงเรียนค่ะ อีดอกเหนื่อยชิบหายเลยบันไดโรงเรียนอะแล้วมีลิฟต์นะเสือกไม่ให้นักเรียนใช้ อีดอกใช้กันเองส้นตีนเถอะ อีเหี้ย อีห่าพวกครูเห็นแก่ตัว นี่อะไรอ่ะ มีโน้ตไว้ด้วยอ่ะดูซิ พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนเลยเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ที่ห้องนาฏศิลป์ครูวรินทร์เฮ้ยชื่อกูนี่แต่ว่าดิฉันชื่อวรินทร์ค่ะ อีดอกเราห้องนาฏศิลป์มันจะมี ผีนางรำไหมวะอีดอกแพนิกอะกลัวเจอผีนางรำพวกห้องดนตรีเนี่ยแหละ ใช่เลยหาผีนางรำเยอะเฮ้ยแล้วมีโน้ตอีกแล้วอะ ไหนดูซิเอามาอ่าน ผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้สัมมนาต่างจังหวัดกับครูสิรินธร
ต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอ
อ้าวพ่อมึงตายสิอีสัตว์
บ้าตายเฮ้ย
แทนที่มึงจะ ฝากไว้กับยามกับอะไรอย่างนี้เสือกไม่ไว้มึงเอาไปไว้ในห้องแล้วกูต้องไปอีกตึกวิทย์คืออีกตึกหนึ่ง โอ้ยอีเหี้ยกล้ามขากูได้ขึ้นจริงๆอ่ะเย็ดแม่อีสัตว์เหนื่อยชิบหายเลยอุ้ย อะไรอ่ะใครอ่ะ
นี่มันพี่เบสที่เล่นน้ำจนหัวใจวายนี่
วาย หัวใจวายตาย
ไม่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 
ตายแล้ว
ไม่จริง
เอ้าหัวใจวายตายไม่ใช่เหรอทำไมปากฉีกอ่ะ เอาบิดบิดบิดอีดอก อะไรอ่ะ โอ้ยจะชวนกูไปอยู่ด้วยแหมเข้าใจค่ะว่าสวยแต่พี่ตายแล้วผีก็อยู่ส่วนผีนะคะ หนูก็อยู่ส่วนคน หนูยังเป็นคนอยู่ค่ะหนูก็อยากลองของจริงเนาะไม่ต้องชวนหนูไปอยู่ค่ะไม่อยากได้ของผี อยากได้ของแท้ค่ะที่มีเนื้อ มีไหมล่ะไม่มีละสิ อีดอกแล้วเสือกมีรั้วอีก ขึ้นไปเอ้ามีกั้น เอามีกั้นลิฟต์ก็เสือกใช้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยว คงต้องลงไปข้างล่าง เอ้าตรงนี้เปิดก็เปิดไม่ได้ อ๋อมันต้องเปิดรั้วป่ะอีสัตว์กูก็เพิ่งมานึกได้ <laughs> กูเพิ่งมาจำได้เออรั้วมันเปิดได้อีดอก อีอ่ะเอาละค่ะวิ่งวิ่งค่ะกุญแจอยู่ชั้นบนดูดีห้องไหนโอ้ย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  เอาอีอ่ะมึง แถวนี้ไม่มียันแดงเลยอ่ะเราก็จะ จู้กับผียังไงอ่ะ โอเคห้องนี้เปิดได้ คือมันต้องจู้กับผีปะหรือยังไงอะ คือมันเหมือนมันจะไม่มียันแดงปะตึกวิทย์อะอีดอกวิทยาศาสตร์จริงๆแหละอีสัตว์ไม่เชื่อเรื่องผี อีดอก วิทยาศาสตร์จริงๆค่ะไม่เชื่อเรื่องผี นี่ก็คือผอ.อ่ะคือเขาสั่งนะคือสั่งว่า ให้แบบติดยงติดยันอะไรไว้ด้วยแต่ อีพวกครูแผนกนี้มันไม่ติดไงมันบอกมันไม่ชอบผีหงผีเฮี้ยนอะไรไม่มีจริงหรอกพวกครูส้นตีนดีดอกขอให้มันโดนผีหักคอตายค่ะสักวันเนาะต้องรอให้ผีหักคอมันก่อนมึงถึงจะรู้ โอเคชั้น4ใช่ไหมโอเคค่ะขึ้นไปเลย ง่ายเนาะ ง่ายดีว่ะเฮ้ยอีสัตว์ วิ่งค่ะวิ่งค่ะใส่เกียร์หมาเลยด่วนๆวิ่งวิ่งวิ่งเราก็ต้องไปทางไหนอ่ะ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เอาอีสัตว์เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ห้องไหนอะห้องไหนปลอดภัยอะห้องไหนอะว้า อีเหี้ย มันก็เพิ่มระดับความยากอยู่นะอีดอก มันด้วยความที่ประตูรั้วมันก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งคือ มันก็ไม่มี คือมันก็ไม่มีอะไรปกป้องกูได้แล้วอะนอกจากต้องรอจังหวะผีไปอะอีสัตว์แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันต้องอยู่ตรงไหนแล้วคือผีสายตาพันลีอะ อีเหี้ย มันอยู่ไหมวะว้ายว้าย อีสัตว์ อีเหี้ยแล้วกูจะรู้ไหมอะ จังหวะตกหลุมรักเวอร์ อีผีเหี้ยอีผีส้นตีนอีผีดอกทองอีผีช้างเย็ดอีผีปากฉีกอีผีหน้าไม่หล่อ ควายสมควรตายเพราะหัวใจวายตายแล้วแหละ จริงๆนะฉันจะบอกอะไรให้นะ อีรุ่นพี่อ่ะ จริงๆที่มันหัวใจนกตายอ่ะมันไม่ใช่แค่บาสหรอก แต่เมียมันอ่ะที่มันเข้าใจว่าเมียมันสวยเมียมันรสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไรรู้ไหม เมียมันไปกิ๊กกับผอ. ไปเอากับผอ.ค่ะ มันเลยมีเงินไปทำสวยไงเฮ้ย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 รุ่นพี่หนูขอโทษหนูขอโทษหนูขอโทษที่นินทาพี่อ้าย อีเหี้ยมันก็ลากกูเก่งจังเลยเอาวิ่งเฮ้ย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 สัตว์มันไม่เห็น มันไม่เห็นไม่เห็นวิ่งค่ะกูวิ่งแล้ว กูวิ่งก่อนค่ะ อีดอก เฮนี่ดอก ดูดิ ฟังเสียงค่ะมันจะไปหรือยังต้องฟังเสียงก่อนรอก่อน เราต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆดุดน้ำค่ะ <laughs> เสียงมันเริ่มไปยังอ่ะ โอเคเริ่มไปแล้วมันเริ่มไปแล้วมันเริ่มไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วโอ้ยกูจะชนะแล้วเว้ยอีควายผีหน้าโง่อีสัตว์ <laughs> โง่จริงๆเลยไม่มีสมอง <laughs> วิ่งค่ะใส่เกียร์หมาเลย ได้แล้ว <laughs> ได้กุญแจแล้วกูวิ่งค่ะกูไปแล้วค่ะกูจะไปแล้วค่ะกูไม่อยู่แล้วอีดอกอีเหี้ยกว่าจะได้จริงๆตายไปหลายรอบในอีห่าแต่กูตัดให้สั้น และในที่สุดกูก็ออกมาจากผีรุ่นพี่นั่นได้สักทีห่า
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะครับ
มึงไม่ได้แทบแย่ค่ะมึงตายไปแล้วค่ะมึงตายแล้วเกิดใหม่ค่ะอีควาย พูดก็พูดเถอะแต่กูก็ยังหงุดหงิดอีคนที่เอากุญแจไว้ห้องนู้นนะอีดอกมันโง่เหรออีห่าไว้ห้องนู้นทำเหี้ยอะไรเฮ้ย ว้ายผีนางรำอีสัตว์ไม่มีจริงๆด้วย แต่ว่านางรำแต่งตัวงี้เหรอเออคงแต่งตัวงี้แหละชุดฝึกหรือเปล่าวะ <laughs> อะไร อ๋อชี้กุญแจ มันจะไม่ทำอะไรกูใช่ไหมมันไม่ได้หลอกล่อกูใช่ไหม ใช่ไหมคะ คงไม่ทำอะไรหนูใช่ไหม ขอบคุณค่ะกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ย มันไม่มาอะไรเลยอ่ะเออ เอ้ยหน้าก็ดูเหี้ยอยู่นะอีดอกต้องไปศัลยกรรมนะ ต้องไปหัตถกรรมหน้านะ เออเธอจะแค่รำสวยไม่ได้นะเธอต้องหน้าสวยด้วยรู้หรือเปล่า Beauty Standard ไทย เออ รู้หรือเปล่า ไปค่ะกูไปแล้วไม่อยากคุยกับผีหรอก โอเคแล้วกูต้องไปห้องไหนนะ อ๋อห้องนี้ ห้องแรกสุด เหนื่อยชิบหายเลยเหี้ย เข้ามาแล้วค่ะไหนดูซิของอุ้ยประตูปิดอีเหี้ยประตูปิดอ่ะ อุ้ย อีเหี้ยยังเจอผีอีกเหรอกูต้องอะไรเนี่ยแต่ละเดย์แต่ละมื้อ
นั่งก่อนสิ
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะนั่งนะคะ
ผม มาเอา
หนูมาเอากุญแจค่ะให้กุญแจหนูเถอะค่ะแล้วก็โรสทอยที่คุณครูยึดไปด้วยได้โปรด
กุญแจ ครับ
หนูขอโทษค่ะแต่โรสทอยมันสำคัญต่อชีวิตหนูเอาคืนมาได้ไหม
ข้อสอบนี่ได้ก่อนนะ
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ได้ครับ
อะไรหนูไปดื้อตอนไหนหนูแค่ใช้โรสทอยในห้องน้ำครูเอง มันผิดตรงไหนอ่ะหนูแค่ใช้โรสทอยอ่ะ มันเครื่องประทางจิตประทางใจหนูเลยนะ คืนโรสทอยไหมหนูเถอะแล้วอะไรให้หนูทำอะไรอ่ะ A S เอ้ยบวกเลขโอ้ยกูเกลียดคณิตศาสตร์ตอบ A อุ้ยไอ้เหี้ยถูกด้วยกูยังไม่ได้คิดเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขก่อน150บาบาคูณ0อ๋อตอบ0ตอบ0ค่ะกด F กด F ค่ะดูออกไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลข อ้าวผิดเหรอ อ้าว เอาอีเหี้ยเอ้ย เอาไม่ได้ตอบศูนย์หรอก็เห็นเล่นมุกนี้กันเยอะอะสมัยเด็กอีดอก ก็เพื่อนชอบมาเล่นว่าตอบศูนย์ตอบศูนย์อ่ะเดี๋ยวคิดเลขก่อนอีดอก ทำเสร็จแล้วคืนรถทอยของหนูมาได้หรือยัง ตอนนี้หนูต้องการรถทอยจริงๆค่ะ มันจะแห้งแล้วเอามาของขาด จะคืนแล้วใช่ไหมเอ้ย อย่าบอกนะว่ารถทอยของหนูอยู่ในปากอาจารย์อะอาจารย์เล่นรถทอยจนเข้าปากเลยเหรอ อีอ๋อไม่ใช่กุญแจ สรุปมันไม่คืนรถทอยให้กูค่ะ
พี่ยาม
มันจะเก็บไว้เล่นเอง
ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
อีสัตว์แม่เย็ด อีเหี้ย
พี่ยาม
ได้กุญแจมาแล้วยามว้าย
เออ
ยามเป็นไร
ไม่นะ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ว้ายตายแล้วยามตายห่าแล้วอะสภาพดูไม่ได้เลยอ่ะอีดอกตาโบตาดำเลย โอเคตอนนี้ก็ออกมาแล้วอีดอกกูอยากกลับบ้านแล้วอีห่า
รอดแล้วใช่ไหมวะ
อีเหี้ย จะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไฟดับอย่างนี้
เวรละไฟดับอีก
ไฟดับแบบนี้ มืด เฮ้ย อะไรอ่ะว้ายว้าย